เอาละครับ กลับมาใน Blade Ball วันนี้นะฮะ มีอัปเดต skill มาใหม่ครับ skill ชื่อว่า Swap นี่ Swap ตามตัวเลยนะฮะ เป็นการเปลี่ยนที่กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ เป็นการสลับที่กัน จะใช้ในตอนไหน แล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ เอามาลองดูก่อน มาลองใช้ ไม่ได้เข้ามาซ้อม ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะ เล่นแต่เกมอื่น อัปเกรดไปให้เต็ม ดีนะไม่ต้องสุ่มเปิด ซื้อได้เลยฮะ ใช้เหรียญซื้อ มามามาอ่ะบอลมาเลยเหรอ โอเค เอออ๋อ เพื่อนใช้ใช่ไหมเนี่ย เพื่อนใช้ warp กับผม <laughs> โอเค แล้ว แล้วมันได้อะไรอ่ะ มันต้องใช้ตอนไหน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ เราต้องหันไปทางคนที่ต้องการหรือเปล่า ถึงจะ warp ไปตรงนั้นได้ เอาลองดูตรงนู้น จริงด้วยฮะ หันหน้าไปทางไหนก็คือเลือกคนตรงนั้น แต่ว่าอาจจะไม่ตรงซะทีเดียว cooldown ประมาณหนึ่ง ไม่นานเท่าไหร่ เออมีคนหยุดบอล ตีอีกรอบหนึ่งอือฮึมีคนหยุดบอลอืมีคน warp ผมอีกแล้ว จะ warp ทำไมเนี่ย ถ้าเปลี่ยนกับคนนู้นล่ะ เอาเพื่อน เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะทำไมเพื่อนล้ม โอ้ยกด warp ไม่ทัน จะลองดู ผมว่าบอลมาถึงตัวเนี่ยน่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าบอลก็ตามอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อน ลองให้บอลมากับตัวเราก่อน แล้วเดี๋ยว warp ดูอ่าฮะนี่แหละ นี่แหละ warp อ๋อ ตามอยู่ดีฮะ <laughs> โอเค <laughs> เดี๋ยวผมกดตีแล้วนะเมื่อกี้ แต่ไม่ยอมตี ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นตอนที่มันต้องตีกันสองคนอะใช่ไหม ตีกันสองคนแล้วก็เราเปลี่ยนจังหวะ ตอนที่เขารับบอลเรา คือไม่จำเป็นต้องตีกับเราก็ได้ เขาตีกันอยู่แล้วเราก็ไปเปลี่ยนตำแหน่งเขา เขาก็จะผิดจังหวะ ก็จะโดนบอล น่าจะอย่างนั้น เดี๋ยวลองดู แต่บอลต้องเร็วประมาณนึงอ่ะ นี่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 เปลี่ยน ไม่ทันครับ เขาตีก่อน อืม อือฮึมามา skill มา skill มา ตีปุ๊บเปลี่ยน ไม่โดน เนี่ยเนี่ยเนี่ยตีไปหาเพื่อนนะฮะ ตีไปหาเพื่อนปุ๊บ เปลี่ยนกับเพื่อน เปลี่ยนไปทางนู้นล่ะ ทำไมเปลี่ยนไปทางนู้น เออ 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 อืม อืม นี่รัวรัวโอเค ใช้เป็นแล้ว กด F กับคลิกพร้อมกัน เอ้ย ไม่ใช่พร้อมกันรัว เปลี่ยน โอ้โห จังหวะไม่ได้ฮะ ต้องฝึก ต้องฝึก อืม อืม อืมไม่มาทางนี้แฮะ โอ้ นี่ไง เขาเปลี่ยนตัว จังหวะที่เพื่อนจะตีนี่แหละ น่าจะดีที่สุด อ่ะ คนนี้นะ คนนี้นะ ผมเปลี่ยน บอลก็ตามไป คือต้องบอลเร็ว บอลช้าไม่ work จังหวะบอลเร็วๆ เออ มันก็ใช้ยากอยู่ อืม โดนซะ จังหวะนี้ ปุ๊บ อืม ไม่โดนเพื่อน กลับมาที่เรา โอเค เปลี่ยน อือหือโดนเพื่อน กะว่าจะแบบตีแล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะฮะ มันน่าจะได้นะจังหวะนั้น อืม โอ้ยผมไปกดตีก่อนเมื่อกี้ อือฮึ อือฮึ อ้าวโดน มามามา อืม ใกล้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 ๆอือฮึบอลเร็วบอลเร็วสองคิวไป อืม อืม เปลี่ยนตัว โดนไหมโอ้ยเขาหยุดบอลก่อน โอ้โห จังหวะแบบ อะไรมันจะขนาดนั้น <laughs> อือฮึ อืม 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 โอ้บอลเปลี่ยนทาง หรือว่าเขาดึงเองเมื่อกี้ เขาน่าจะดึงเองมากกว่า อ่ะ ตีมา อืม โดนนี่ไงได้แล้ว <laughs> ต้องจังหวะนี้ โอเคโหแต่ว่ามันกะยากมาก คือมันแบบต้องตีไปแล้วกดเลยฮะ อ่า ในที่สุดก็ได้ใช้ ไปนู่นไปนู่น มาแล้ว skill อืม อือฮึ อืม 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 ไม่มีใครพลาด อ่าฮะ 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 เปลี่ยนตัว โอ้โห ผมไปเปลี่ยนตัวกับคนที่หายตัวใช่ไหมเนี่ย ใช่ ไม่เปลี่ยนตัวกับคนนู้นน่ะเออ โอ้โห ต้องอย่างนี้ฮะ ตีไปแล้วกดไปบอลมาแล้วเดินตีไปเลยฮะ อืม เดินตีเปลี่ยนตัวไปเลยฮะ โดนไหม ไม่โดน โอเค เพื่อนรับได้ ต้องแบบเมื่อกี้ อืมโดนไหม ไม่โดนอีกแล้ว คนนี้รับได้ตลอดเลย อืม อืม อือฮึ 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 โอ้โห คนนี้เก่งมาก สองรอบสามรอบแล้วคนนี้รับได้ตลอด มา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  นี่แน่ นี่แน่ โตมาทำผมแน่นอน เอ้า นึกว่าจะโต้ จะได้วับ เอาละฮะ จังหวะนี้ อืม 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 โอ้ยมาโดนผม <laughs> เออกะจังหวะยากมาก อ่ะฮะ ข้างบน อืม นะ ข้างบนเนี่ยมองยาก มองไม่ค่อยทัน เอา อือฮึ อ้าว อืม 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 ผมกดตีแล้วนะอ้อ อืมตีธรรมดาเหอะตอนท้าย <laughs> ไปเปลี่ยนตัวจังหวะไม่ลงตัวเพื่อนรับได้ก็จบฮะ